Magical Tarot Love.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีเมษนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดปักตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค อ่ะ ราศีเมษนะคะ มาดูกันว่ากรกฎาคมนี้พวกคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ทั่วไปนะคะ เป็น Queen of Cups นะคะ ตัวเรานี่แหละนะคะ คุณจะอยู่ในโหมดของการที่เป็นผู้ที่คอยปลอบประโลมคนทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นคนดูแลคนอื่นนะ ห่วงใยใส่ใจนะคะ ใส่ใจได้แค่มองนะ ใส่มองได้ทั้งป่า <laughs> ได้อยู่แค่นี้นะเพลงนะ โอเค อ่ะ ก็บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นก็ได้นะ อย่างเช่นคุณแม่นะคะ หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะ แต่จะอยู่ในโหมดของการใส่ใจซึ่งกันและกันนะ เราอาจจะเป็นห่วงคุณแม่นะคะ หรือเราอาจจะได้เจ้านายที่เขาเป็นห่วงเราก็เป็นไปได้นะคะ Queen of Cups คุณอาจจะทำอาหารเยอะขึ้น ทำขนมเก่งขึ้น อยู่กับบ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน <laughs> ใส่ใจเรื่องงานบ้านประดิษฐ์ประดอยนะคะ หรือดูแลเอาใจใส่ครอบครัวมากเป็นพิเศษ ทำอาหารเก่งขึ้นนะ จะเป็นเชฟหรือไงนะคะ <laughs> ทำขนมแนวๆนี้นะคะ โอเค อ่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับความเมตตาแหละนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle เดือนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะบอกว่าอะไรเนี่ย The unexpected นะคะ The unexpected บางอย่างอาจจะเกิดเรื่องราวบางอย่างที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาบอกให้เราแบบตั้งสติแล้วก็อย่าหวั่นไหว กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เชื่อมั่นกับตัวเองนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันนะ เรื่องราวไม่คาดคิดนะ ดังนั้นก็อย่าจิตตกนะคะ แล้วก็อย่าคิดมากอย่าเป็นกังวลเนาะ Queen of Cups เนี่ย บางทีแบบคิดมากหรือเป็นกังวล เยอะเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ โอเคอะมาดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ Page of Pentacles บางคนมีธุรกิจมีงานใหม่ๆทำนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ได้งานใหม่นะคะ หรือมีการ ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะ เป็นการเริ่มต้นงานช่องทางหาเงินใหม่ๆนะคะ Page of Pentacles ได้เพื่อนใหม่จากที่ทำงานได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น หรือบางคนอาจจะได้ลูกน้องใหม่เข้ามาในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ The Tower เกิดขึ้น บางเรื่องอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ การงานนะ มีเรื่องราวกระทันหันให้เราต้องแก้ไขปัญหานะคะ อย่างที่บอกว่ามี unexpected เกิดขึ้น บางอย่างอาจจะ มีเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเนาะในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะหรือเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ดังนั้นขอให้ตั้งสตินะคะเราก็เชื่อมั่นนะว่าตัวเองสามารถที่จะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตนเองให้เยอะๆนะคะ โอเคอะงานบางอย่างอาจจะมีเข้ามากระทันหันไม่คาดคิด หรือบางทีมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานกระทันหัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้า หรือการงานระบบงานอะไรบางอย่างที่มันเป็นกระทันหันนะคะใน The Tower ให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ มันอาจจะมีประเด็นของความใจร้อนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบ่อเกิดของการเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีที่จะตามมานะคะ ดังนั้นควบคุมอารมณ์ให้อยู่นะคะ The Tower นะการงานมีงานด่วนกระทันหันเข้ามานะ โดยเฉพาะงานที่คุณจะต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่น ต้องแบบเหมือนบางทีไปแทนที่ใคร ต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็เป็นงานที่แบบฟ้าผ่ามานะคะ สั่งมาที่เราให้เราไปทำประมาณนี้นะ โอเค ก็ขอให้ตั้งสติแล้วก็ อย่าแสดงอารมณ์อะไรที่แบบโมโหร้ายนะคะ ขอให้เชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเราสามารถที่จะจัดการได้ผ่านไปได้นะคะ คุณยังมีหนทางเห็นไหมมีแสงสว่างอยู่นะ โอเคอะเรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะ หนึ่งดาบนะ การเงินเองยังต้อง ฝ่าฟันนะคะ ยังต้องแก้ไขยังต้องหายังต้องสู้อยู่นะคะ แล้วก็ยังต้องแบบอยู่ในโหมดของการจริงจังที่จะจัดการแก้ไขนะคะหนึ่งดาบบางคนอาจจะอยากได้ของอะไรหรือเปล่าที่มีราคาสูงๆนะคะ บางทีต้องยับยั้งชั่งใจนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การเงินนะ การเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำอะไรแล้วมีคู่แข่งขันนะคะ ในโหมดของการเงินเนี่ยเราสามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะคะ อย่างเช่นแบบลูกค้า ที่เราคิดว่าแบบเขาจะไม่ซื้อของเราหรืออะไรประมาณนี้ หรือเราอาจจะมีคู่แข่งคนอื่นแบบมาขายตัดราคาอะไรของเรานะ ความพยายามของคุณนะคะ สู้ยิบตาเนี่ยจะทำให้คุณสามารถปิดยอดขาย แล้วก็ได้เงินในเรื่องราวเหล่านั้นมานะคะ ดังนั้นต้องสู้ถึงจะชนะนะคะร้องเพลงนี้เลย Ten of Pentacles นะคะ การเงินคึกคักคึกคืนนะ ธุรกิจกลับมาเฟื่องฟู หรือมีโอกาสได้เงินที่บ้านหรือธุรกิจเนี่ยยังนำพามาซึ่งเงินทองมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะมีแนวโน้มราศีเมษบางคนเนี่ยรองานมีสิทธิ์ที่จะได้งาน หรือได้จ็อบพิเศษอะไรที่เข้ามาทำนะคะ เติมเต็มเรื่องเงินโอเค ในเรื่องเงินมันเหมือนมีคนช่วยเหลือ หรือแบบกลับมาคึกคืนเหมือนเดิมเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แคปไว้เลยนะ Ten of Pentacles นะคะใบนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภมาดูสิ <laughs> โชคลาภจะสัมพันธ์กันไหมนะคะ บางคนมีโชคเรื่องการทำงานมากกว่าที่จะมีโชคลาภในของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แต่ว่ามันเป็นเงินที่มันแน่นอนนะ เงินที่มันไม่ได้มาจากเงินร้อนๆนะคะ แต่เราก็ยังหวังเสมอนะคะ ว่าอยากจะถูกรางวัลที่1นะคะ โอเค มีโอกาสไหมเนี่ยนะคะ 5 ดาบ ติดขัดอยู่นะโชคลาภไม่ค่อยเด่นเลยนะคะ บางทีแบบซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ซื้อ 3 ตัว ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันไปออกไอ้3ตัวด้านหน้ารางวัลที่1อะไรประมาณนี้นะคะ มันยังแบบขัดแข้งขัดขากันอยู่หรือว่าเลขที่เราอยากได้เนี่ยมันหมดแผงไปแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ยังมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ อัศวินถ้วยนะคะ มาบอกว่าอะไรนะคะ เลขนะ เสี่ยงโชคนี่อาจจะไม่ค่อยเด่น แต่ว่า เลขที่จะได้เนี่ยอาจจะเป็นใครกัลยาณมิตรที่มาบอกนะคะ ที่เขามาบอกเลขเรานะคะ ลองใช้เลขนั้นไปเสี่ยงดูนะคะแล้วก็อย่าลืมซื้อขึ้นด้วยเนาะซื้อขึ้นซื้อลงกับหลังกับหน้าอะไรของเขานะจะมีกัลยาณมิตรเนี่ยที่เขามาบอกเลขเรานะคะ อันนั้นก็สามารถที่จะเสี่ยงได้นะคะ หรือการเดินทางระยะใกล้นะคะ เดินทางระยะใกล้เนี่ยไปหาใครติดต่อใครหรือใครที่เขามาติดต่อหาเราเนี่ยนะคะลองเสี่ยงจากเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาได้เบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็ลองดูเนาะบางทีเขาเรียกว่ามีคนที่เขา มาให้โชคเรานะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่จากการเสี่ยงโชคอ่ะมันอาจจะหมายถึงโชคจากการที่มีคนเขาแนะนำงานมาให้เราก็ได้ หรือมีคนแนะนำลูกค้ามาให้เราก็ได้นะคะกัลยาณมิตรนำมาซึ่งโชคลาภนะคะ ก็เป็นไปได้ ในส่วนของสุขภาพเป็นยังไง สุขภาพยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ9คทานะคะ ต้องระมัดระวังนะ อย่าลืมพกแมสนะใส่แมสตลอดนะคะ การ์ดไม่ตกนะคะ ยังเป็นอะไรที่น่ากังวลนะ บางทีเราไม่ได้เป็นนะ แต่แบบคนรอบข้างเป็นไงนะ คุณอาจจะไปเจอดงผู้ป่วยก็ได้นะคะ หรืออยู่ใกล้คนที่เราอาจจะไม่แบบ คือมันเกิดสภาวะของความเครียดนะ กังวลนะ กับคนรอบข้างการกลัวนะคะ โอเค กลัวอะไรดีนะ จะได้แบบการ์ดไม่ตกนะคะ อันนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ Six of Pentacles เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่สบายอยู่นะคะ เดี๋ยวอาการป่วยนะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของความรักคนมีแฟนคนมีคนคุยนะคะ กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง อัศวินเหรียญนะคะ ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ เหมือนบางอย่างอาจจะดูเหมือนนิ่งเนาะ นิ่งแต่ว่าไม่หายไม่ขาดนะคะ แล้วก็ บางอย่างอาจจะดูเหมือนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งนะคะ บางทีมันเป็นจังหวะของการที่ ไปโฟกัสเรื่องการหาเงินหาทองมากกว่านะคะ เพื่อที่จะมาเป็นรากฐานในการพัฒนาเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นสภาวะการเหล่านี้นะคะ ความนิ่งหรือการที่มองเรื่องอนาคตการสร้างรากฐานด้านครอบครัวค่อนข้างที่จะมีประเด็นในทางที่ดีกับพวกคุณ The Empress นะคะ บอกว่าพลังงานบวกของพวกคุณนะคะ ความอ่อนโยนที่ฉันมีนะ ความอ่อนโยน ความเมตตาต่อกันและกันนะคะ เป็นพลังงานบวก แล้วก็เป็นศูนย์รวมของสภาพจิตใจในเรื่องราวของความรักได้ดีนะคะ ในหมวดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ความเข้มแข็ง strong นะคะ ในไพ่ Oracle ว่ายังไง ความรักคนมีแฟน คนมีคนคุย Change of Season นะคะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณอาจจะเจอสภาวะเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปจิตตกหรืออย่าเพิ่งไป เหมือนตื่นเต้นหรือไปแบบวิตกจริตหรือตื่นตูมมากจนเกินไปนะคะ ขอให้ตั้งสติให้ดีๆ แล้วก็ตั้งมั่นกับตัวเองให้ดีๆนะคะ ควบคุมสภาวะอารมณ์แล้วก็ค่อยๆสังเกตในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางอย่างลมที่มันกระแทกที่มันพัดเข้ามานะ เศษใบไม้ที่มันปลิวเข้ามานะคะ ค่อยๆสังเกต ค่อยๆดูนะคะ อย่าเพิ่งไปปัด อย่าเพิ่งไปอะไรนะคะ บางทีอะเรื่องราวเหล่านั้นเดี๋ยวมันก็จะจางหายไปนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงชั่วคราวนะคะ หรือสภาวะปัญหาที่มันวิ่งเข้ามาเพียงชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ถ้าเราแบบว่าเหมือนตั้งจิตเนี่ย ตั้งมั่นจิตเนี่ยให้แบบหนักแน่นพอสมควรนะคะ เหล่านี้นะคะ เรื่องราวหลายๆอย่างมันก็จะยังคงอยู่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าเราเหมือนไปกระตกกระตากหรือไป แสดงอารมณ์อะไรเยอะเกินไปเนี่ย บางที บางอย่างที่เราอยากจะให้มันดีขึ้นมันอาจจะเลวร้ายลงก็ได้นะคะ บางคนเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงล่ะ นะคะ The Tower เนี่ย บางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน ที่เกิดขึ้นก็ได้เนาะแล้วก็หรือว่าสภาวะบางอย่างเนี่ยการงานมันอาจจะมีผลต่อ เรื่องของชีวิตความรักของเราก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกว่าสภาวะเดือนนี้เราจะเจอสิ่งที่ไม่คาดหวังคาดฝันนะ เรื่องราวไม่คาดฝันมันมักจะเกิดขึ้นนะ เราไม่ได้ตั้งตัวนะ เขาบอกว่าให้ตั้งสติให้ดีๆนะ แล้วคุณจะผ่านไปได้เนาะ ในทุกเรื่องราวเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แต่ว่ามองว่าพวกคุณจะตั้งสติได้ดีนะคะ ตรงนี้นะ คุณจะหนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็เป็นพลังงานบวกแล้วก็ใจเย็นพอสมควรนะ ปัญหาที่พวกคุณเจอหรืออะไรใดๆ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะกลับมาเป็น คือมันจะกลับมาดีดังเดิมนะคะ หรือถ้ามันดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ ความรักเป็นยังไงราศีเมษ คนโสด ได้เป็น5ถ้วยนะ move on ยังไม่ได้นะคะ ยังคิดกังวลยังเห็นไหมมองถึงอดีตยังกังวลใจยังรู้สึกไม่ไว้วางใจนะคะ The Hangman เกิดขึ้นนะ ยัง ติดค้างนะคะ เรื่องราวบางอย่างมันติดค้างมันดราม่าบางคนเพิ่งอกหักมาเพิ่งถูกเทมาด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสำหรับใครบางคนที่แอบชอบใครอยู่ก็ยังคงค้างไว้อย่างนี้นะคะ ยังเก็บเขาไว้เป็นสต็อกในหัวใจนะคะ ยังรออยู่นะ ซึ่งในเดือนนี้เองการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นไปในทางบวกสำหรับคนโสดสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่ในโหมดของการกังวลใจหรือยัง move on จากสภาวะอารมณ์หรือจากคนเก่าๆไม่ได้นะคะ Day and night นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะ มันอาจจะเป็น คือมันก็จริงๆมันก็มีทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แต่สภาวะเหล่านี้นะ พระอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นมาส่องแสงอย่างชัดเจน บางอย่างเราอาจจะรู้สึกหวั่นไหวกับสถานการณ์บางอย่างที่มันมืดมัวนะคะ เราอาจจะยังรู้สึกว่า เรายังไม่เห็นทางออกหรือเราเกิดสภาวะของความวิตกกังวลเนาะในภาพอะไรที่เรายังมองไม่เห็นอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าในจังหวะนี้คนโสดเองอาจจะมีบรรยากาศของ ความอึมครึมที่อยู่ในใจนะคะแล้วก็ยังติดค้างเกี่ยวกับเรื่องปัญหานะอารมณ์ที่เราเจอนะคะแต่เอาล่ะจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการรอคอยแล้วก็อดทนนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะคะเดี๋ยวไปปลายเดือนอาจจะมีเรื่องราวที่ดีๆมากยิ่งขึ้นหรือบางทีสภาวะจิตใจเราอาจจะปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะคะในปลายเดือนนะ โอเคอ่ะทีนี้ในภาพรวมนะ คำแนะนำของไพ่ทาโร่ว่ายังไงนะคะ Wheel of Fortune นะคะเดือนนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะของ กงล้อชีวิตของพวกคุณนะที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้อะไรที่เพิ่มขึ้นนะการเปิดกว้างที่เพิ่มขึ้นการเปิดตัวเองให้เรียนรู้บางอย่างที่เพิ่มมากขึ้นการเปิดศักยภาพตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการไปลงเรียนอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะหรือมีการเข้าสังคมอะไรเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ไม่แย่นะคะเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตเป็นไปในทิศทางที่ดีนะโดยที่เราจะต้องรู้ตัวเองเป็นหลักก่อนแล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรนะอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังอ่อนยังด้อยก็อาจจะต้องไปปรับปรุงนะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมหรืออะไรใดๆให้เป็นไปในทิศทางที่ดีอันไหนที่เราดีอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โอเคอ่ะในส่วนของคำแนะนำของไพ่ Oracle ว่ายังไง Sovereignty นะคะอาจจะอ่านไม่ถูกเนาะนะเห็นไหม พลังอำนาจอยู่ในมือคุณนะคะคุณเป็นผู้ครอบครองโลกของคุณนะโลกใบนี้นะของคุณนะชีวิตของพวกคุณนะคะนะดูแลคุณมีอำนาจในการที่จะดูแลชีวิตแล้วก็ปกป้องหัวใจของพวกคุณนะ แล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่า เราไม่ได้ด้อยกว่าใครเราไม่ได้แย่ไปกว่าใครเรามีศักยภาพเรามีอำนาจเราสามารถที่จะควบคุมโลกของเราได้นะคะหมายถึงว่าตัวเรานะให้มันเป็นโลกแบบไหนที่คุณต้องการโลกที่มีแต่ความสุขหรือโลกที่มีแต่ความเศร้านะคะคุณสามารถที่จะเลือกแล้วก็จัดการเองได้แล้วคุณสามารถที่จะพิทักษ์จิตใจคุณได้นะคะไม่จำเป็นต้องเศร้าอยู่ตลอดไปนะคะไม่ได้อนุญาตให้มีความเศร้าหรือความผิดหวังเข้ามาในชีวิตฉันไม่มองฉันปล่อยวางนะฉันละทิ้งฉันไม่ให้เข้ามาใน energy ของฉันฉันมีวัคซีนที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น <laughs> อะไรวัคซีนตัวไหนก็ตามนะคะโอเคนะคุณสามารถที่จะจัดการได้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะมากๆเลยเนาะขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วคุณจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้แล้วก็อาจจะค้นพบศักยภาพใหม่ๆอะไรที่เพิ่มขึ้นที่เป็นพลังผลักดันให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านได้ก้าวขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นนะคะก็ขอให้ราศีเมษมีความสุขแล้วก็สมหวังในทุกเรื่องราวนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ